ครับอ่าพบกับสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับอ่าช่วงอ่าเที่ยงเที่ยงนะครับ อ่าเราก็ได้มาเปิดน้ำให้ทุเรียนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ ได้ทำดอกนะครับ หลังยังไม่ได้ลงสารไม่ได้สะสมอาหารนะครับ ตอนนี้อ่า ใบชุดที่สามกำลังจะ ออกมานะครับ บางบางใบก็เทสลาดแล้วนะครับ แต่หางดาบยังเยอะอยู่นะครับ ก็เราก็จะ รออ่าอีกสักพักนะครับ ค่อยจะสบสารนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้ำทุเรียนวนไปเพื่อให้ใบทุเรียนอ่าแก่และสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ฝนไม่ตกแล้วนะครับ เราก็ต้องให้น้ำวนไปนะครับอ่าวันนี้จะมาพูดเรื่องอ่าสปริงเกอร์นะครับอ่าเพื่อนๆ อ่าหลายคนอาจจะ อยากรู้ว่าเราใช้สปริงเกอร์แบบไหนนะครับ สปริงเกอร์อ่า ทางเราก็ ใช้มาหลายอ่าแบบหลายอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าจบตรงไหนนะครับ ตอนแรกก็เปลี่ยนเป็นหัว นี่หนึ่งก็บอกว่าดีนะครับ พอระยะหนึ่งเปลี่ยนเป็นอีกหัวหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าดีแล้วนะครับ ดีมากแล้ว พอใจมากแล้ว พอระยะหนึ่งพอต้นทุเรียนโตไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนอีกนะครับอ่าว่าจะจบตรงไหนยังไม่รู้เลยครับ สรุปแล้วก็หัวสปริงเกอร์นะครับอ่าระบบน้ำระบบสปริงเกอร์ของเรานะครับ คำว่าเหมาะสมนะครับ อ่าดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่าสวนไหนจะใช้แบบไหนดีนะครับ มันดีเฉพาะอ่าบางจังหวะหรือบางรุ่นหรือต้นเล็กอยู่ หรือต้นโตขึ้นมาต้องการน้ำมากน้ำน้อยนะครับ ต้องเปลี่ยนระบบหัวสปริงเกอร์อยู่ตลอดเวลานะครับ ให้เหมาะสมกับต้นนะครับ สุดท้ายแล้วก็แต่ก่อนเราเข้าใจผิดนะครับว่าหัวนี้แหละดีที่สุดอ่าไม่ใช่แล้วนะครับอ่ามันอยู่กับสถานการณ์หรือสภาพของต้นว่าเหมาะสมอ่าอย่างไรนะครับ ที่สวนก็เหมาะสมแบบสปริงเกอร์มินินะครับเพราะน้ำน้อยอีกอย่างหนึ่งก็อ่าสปริงเกอร์มินิก็มีหลายรูปแบบนะครับอ่าแล้วก็ปรับเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ให้น้ำน้อยให้น้ำมากให้น้ำไกลให้น้ำแคบนะครับ ให้น้ำเป็นละออง ให้น้ำเป็น ฝอยอ่าให้น้ำเป็นเม็ดฝนนะครับอ่า มีหลายแบบนะครับ เราต้องใช้ให้เหมาะสมกับอ่าสวนของเรานะครับ หรือระยะ อ่าต้นไม้ของเราที่ต้องการน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าอันนี้ดีที่สุดนะครับ แต่ก่อนเราเข้าใจว่าอ่าถูกต้องแล้ว แต่ มันก็ถูกต้องในระยะหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วคือความเหมาะสมนะครับ อ่าถ้าเหมาะสมช่วงจังหวะน้ำมาก ต้นโตเราก็ต้องให้น้ำมากขึ้นนะครับ แต่ที่สวนคงจะไม่เปลี่ยนแปลงจากหัวสปริงเกอร์มินิเป็นอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าที่สวนน้ำเราน้อยนะครับ เราก็จะใช้สปริงเกอร์มินิ อีกยาวนานเลยครับ หรือตลอดไปนะครับ เพียงแต่จะเปลี่ยนเป็นว่าให้น้ำมากให้น้ำน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นหัวสีอ่า สีเขียว อ่าตัวนี้ให้น้ำมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจะหมดฝนแล้วนะครับ อ่าช่วงหน้าฝนเราใช้หัวอ่าฝอยนะครับ เนี่ยฝอย อ่าเขาก็จะให้น้ำน้อยกว่าหัวอ่าเขียวนี่นะครับ ให้น้ำมากและให้น้ำไกลนะครับ ชนกันหมดเลยนะครับ เห็นว่าเป็นหัวมินิก็จริงนะครับ แต่เขาให้น้ำอ่าวงกว้างและไกลนะครับ ชนกันหมดเลยนะครับ เนี่ยเปียกหมดเลยนะครับเนี่ย ดินเปียกเลยนะครับอ่าเพื่อนๆอาจจะมองเห็นไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นสปริงเกอร์แบบมินินะครับ ไม่ใช่แบบอ่าผีเสื้อแบบอะไรนะครับ พวกนั้นต้องเขามีน้ำเยอะนะครับ พวกมีน้ำเขื่อนน้ำคลองมีน้ำเยอะ แต่สำหรับพวกน้ำน้อยยังไงก็ สปริงเกอร์มินิไปก่อนนะครับ เพื่อประหยัดน้ำ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ใบทุเรียนของเราก็กำลังแทงยอดใบใหม่นะครับ ถ้าใบนี้ออกมาเราก็จะอ่าทำการ เตรียมสบสารนะครับ เพื่อสะสมอาหารต่อไปนะครับคอยติดตามผลงานด้วยนะครับ